สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ PUBG เปาหนึ่งเหมือนเดิมเนาะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นโลมาม่าเหมือนเดิมนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราจะมาจัดโลมาม่าทุน 1,000 นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราใส่กันไปตัวเลยนะครับเอาดอกนี้ว่ายังไงนะครับ เอ้ยเฮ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 ้ยนานาอาหมวยครับผม เอาหวานเจี๊ยบครับผมอย่างนี้หวานเจี๊ยบ เฮ้ยหวานเจี๊ยบมีคิดถึงด้วยครับผมเอาวันนี้ว่ายังไงว่างนะครับผมนะเดี๋ยวไปนะครับ เอาเต็มเกียร์ครับผมเอาเต็มเกียร์ครับผม เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะ เอาไงดีวะเนี่ยจะเล่นไหมเนี่ยโลมาม่า <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยโห เอาไงดีวะ <laughs> จะเลิกเล่นเลยปะเนี่ยคิดอยู่เนี่ย เอาไงดีวะ เลิกเลยปะเนี่ย <laughs> โอเคไหนๆก็มาแล้วนะครับก็จัดต่อไปเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับ PUBG เปาหนึ่งนะครับผมเขาก็ให้อั่งเปานะครับผมนะเขาให้อั่งเปานะครับใครที่ไม่มีทุนนะครับก็ไปขอเขาได้เลยนะครับไม่บ่แม่นมาขอผมนะไปขอเขาคุณ <laughs> ก็เห็นไอ้อย่างว่า กิจกรรมเขานะครับผมนะมันเด้งขึ้นมานะครับผมก็เลยแบบมาโอ้บางทีพี่น้องก็เติมเกียร์ครับผมหวานเจี๊ยบครับผมเดี๋ยวไปหวานเจี๊ยบกับนานาอาหมวยนะครับผมนะ โอเคเมกะวินสวยๆงามๆนะครับโอเคไปครับผม ยาวไปครับผม เบ็ด150ไปเลยนะครับจังหวะนี้เนาะ ก็ไปขอเขาเด้อไปขอเขาได้นะครับผมนะ โมเมนต์มาขอผมนะครับ <laughs> เขาให้อั่งเปานะครับผมก็ได้มาเร็วผมก็ได้มาอยู่นะครับแต่ผมบ่เรียน <laughs> เรียนตัวครับผม <laughs> โอ้ยแต่ นานาอาหมวยนี่คิดแล้วคิดอีกอยู่นี่ว่ายังไงเนี่ยเว้ยหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบ ผู้ใดว่าข่อยใส่เงินเนี่ยเดี๋ยว โดนนะครับผมนะ <laughs> ข่อยบ่แม่นคนจังซั่นนะครับผมนะโอ้ยบ่แม่นนะครับผมนะบ่แม่นจังซั่นเลยนะครับผม <laughs> ว่ามันเป็นอีหยังวะเฮงเฝ้าอยู่นี่เร็วๆดูห่วย ไปครับผม เฮงเฝ้าอยู่นี่มื้อนั้นจำได้บ่ 3,000 นะครับผมมื้อนี้บ่ต้องนะครับผมนะค่าห้องออกให้พร้อมนะครับโอ้ยอะเต็มเคียกระบอก <laughs> เย คักแต่ว่าบอกแล้วนะครับคนมันมีดีนะครับผมนะบอกแล้วคนมันมีดีนะครับผมนะ <laughs> โอเคไปกันต่อครับผม ก็แตกแล้วขอขยับเบ็ดลงไปเลยนะครับก็มันดูดผมนะครับบ่แม่นอย่างดอกผมขึ้นไปแล้วมันดูดนะครับ ตอนนี้ก็กลับลงมานะครับก็ได้อยู่300นะครับ ที่ได้พอค่าน้ำมันบ่เนาะบาทที่นี่ <laughs> รถไอ้อหย่างก็รถอีเต็กห้างๆข่อยนะ <laughs> เอาพี่น้องไอ้หอยดอกนี่ก็เต็มเครื่องครับผมใส่บิดสไหว เน้นๆนะครับผมนะเน้นๆเลยนะครับผม โอเคมา 1,000 นะครับเป็น 2,000 สวงนะครับเอาพอมีรุ่นนะครับผมนะไปครับผม โอเค ไปครับผมเน้นๆเน้นๆนะครับผมนะ เฮ้ยเป็นจังไหนเนาะใจคือห่าวเท่าเนาะมือเนี่ยเนาะ <laughs> มันคือห่าวเท่าเนาะมันเป็นยังไงกับชีวิตนะครับผมนะ บ่ไหวแล้วนะครับผมนะต้องไปหวานเจี๊ยบสักหน่อยแล้วนะครับ โอเคไปครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับก็ แตกแล้วก็ดูดคืนแตกแล้วก็ดูดคืนนะครับตามสเต็ปของเกมโลมาม่านะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เข่งปลาทูสวยๆงามๆสวยครับผมโอเคได้เข่งปลาทูตัวนะครับดอกนี้เดี๋ยวขอย่อมใจก่อนนะครับผมนะขอย่อมใจก่อนนะครับ แล้วลีลามันสิออกเองนะครับผมนะ <laughs> โอ้ย ก็ ท่านผู้ชมก็สงสัยนะครับว่าผมเอาเวลาไหนนอนนะครับก็เวลากลางวันนะครับผมนะตอนที่ข่อยไม่ได้ลงคลิปนั่นแหละครับอันนั้นแหละคือเวลานอนของข่อยนะครับผมนะแวมไพร์นะครับผมนะ กลางคืนนี่เว้ยตาเหลี่ยมมองกว้างนะครับผม ยามกลางเว้นนี่เว้ย ก็ จำศีลนะครับผมนะกลางวันก็จำศีลนะครับผม <laughs> ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เอาเต็มเครื่องครับผม ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับชีวิตแวมไพร์นะครับตอนกลางคืนนี่เว้ยตาดีกุ้ม ดำใสปิ้งไปแล้ว <laughs> เอาดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบครับผม เฮ้ยจบคลิปนี้เลยค่อยไปหวานเจี๊ยบกันนะพี่น้องเด้อค่อยบ่ไหวแล้วนะครับผม <laughs> โอเค ไปครับผม ยาวไปยาวไปมานี้ โอ้ยข่อยเบิ่งแล้วมันก็เล่นบ่ไปหน้ามาหลังจักเทื่อวะ <laughs> วนไปวนมานะครับคนเฮงเฝ้าอยู่นี่ ว่าสิล่ำจัก4-5 แสนเนี่ยมันสิแตกให้ข่อยบ่นี่ <laughs> มวยเหลียว <laughs> ดอกนี้ได้หอยตัวนะครับผมนะหอยงามๆนะครับผมนะหอยยังไงหอยว่ายังไงก็หวานเจี๊ยบครับผม <laughs> ผู้ใดตั้งสายยายข่อยวะนะข่อยอยากรู้กันผู้ใดมันตั้งสายยายข่อยนะครับผมนะเสียเกิดหวานเจี๊ยบผู้ใด <laughs> หาเว้าไปนะครับผมนะ ก็ไล่สดเนี่ยนะคือสิมวนมาเด้อได้นะครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านะครับผมนะตอนนี้ยังบ่พร้อมนะครับผมนะยังบ่พร้อมนะครับมันสิพร้อมไปจังไดเจ้าเห็นอีหยังบ่ล่ะนะเมื่อกี้เนี่ยนะข้าห้องหนูออกเองน่ะนะไม่เห็นบ่ล่ะ <laughs> โอเคสวยงามปันแต่งนะครับผมนะ ก็เล่นบ่ไปหน้ามาหลังจากเทียพี่น้องเอ้ยวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่แต่จังซี่นะครับผมนะ โอ้ยเดี๋ยวไปครับพี่น้องเอ้ย บ่เล่นแล้วครับผม บ่ไปหน้ามาหลังจากทีก็เลิกเล่นเลยดีกว่านะครับผมนะแห้งเฝ้าอยู่นะครับผมมันงงงแงกโอ้ยไปพี่น้องเอ้ยบ่อยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปพุ่นก่อนเด้อ <laughs> โอเคไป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 แยกย้ายกันครับผม